บรรยากาศยามเย็นครับเรือประมงพื้นบ้านวิ่งเข้าวิ่งออกกัน
เจ้า
บางลำเข้าบางลำออก ของคลองใหญ่ครับอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ต่อไอ้นี่
วางกุ้งวางปลาตอนเย็นครับ คนไปเก็บคนก็มา คนไปล่างปลา ถังยิ้มหน่อย
ไม่เอานะ
<laughs> ดูเดี๋ยวรอดูปลากระพง ไปเก็บอวนปลากระพงมาแล้ว
เขาไม่ได้ ตามท้ายที่ไปมันตรง เหลือไป
บรรยากาศดีแต่ฝนมาอีกแล้ว
สามเหลือไปสอง แต่เดี๋ยวมันพอกลางคืนหมดแบบมันเปลืองมันกวนหมดแบบมันจะเหลือ กลางคืนไปข้าวมามันจะเหลือเป็นที่สอง
เข้ามาอีกแล้วครับ ตอนนี้ไปเก็บอวนปลากระพงมา
นี่ไปข้าวเดียวกัน
ได้เปล่า
แต่ว่ามันสตาร์ท
นั้นเลยเหรอ
เลยนะ
อะไร <laughs> ไปดูปลาไหนไหนดูปลาหน่อยเหรอ
ป้าบอกว่าทะเลป้า
อ๋อทะเลขว้างเหรอ งั้นก็ไปเลยไปจองจอแล้วไปเลย ไหนอะ
ลอยป้าของเราข้างละร้อย
5 ตัว 5 ตัว มีอะไรปลาไหลอ่ะ
ออกไปแล้วครับยามเย็นครับ
เอา
ออกเปล่า
คลองใหญ่ ไปไหนอะ
เอาอะไร
เราไปไหนกันเนี่ย
เอาไม่เอากูรู้เอาอะไรเดี๋ยวไปไหนวะ
200อ่ะ
ไม่เอาอะไม่เอาอะ
อะไรปลาไหลเหรอ
เอาไม่เอาอะ
กูเราโล200
เออไม่เหลือติดวะ
ไอ้พี่เอา
บรรยากาศยามเย็นครับฝนตกด้วย
ติดโค้ด